สวัสดีครับ พบกับผมเหมือนเดิมนะครับกับ Weekend Hunter ครับวันนี้ เราจะพาท่าน มาล่าอะไรนะครับมาดู วันนี้เราจะพาท่านมาล่าผักลิ้นปี่ครับ ผักลิ้นปี่ ตามมาเลยครับเดี๋ยวพาไปดูผักลิ้นปี่กันไป สำนักงานนะครับหน้าสำนักงานของเรานะครับหน้าสำนักงานที่ทำงานของเรานะครับเราก็ปลูกผักกินเองนะครับ ซึ่งผักที่เราปลูกก็จะเป็นผักท้องตลาดทั่วไปนะครับมี มี กวางตุ้งนะครับอ่ากวางตุ้งมีผักชีลาว นะครับมี อันนี้ก็เป็นกวางตุ้งเหมือนกันแต่หนอนกินหมดแล้วนะครับตรงนี้หนอนกินหมดแล้วฝั่งโน้นก็เป็นผักบุ้งจีนนะครับผักบุ้งจีนมี สะระแหน่นะครับมีสะระแหน่ด้วยมีสะระแหน่หอม
มิ้นท์ค่ะมิ้นท์มิ้นท์
อ่ามิ้นมิ้นนะครับมิ้นมีผักอีตู
ไม่ต้องหมุนไม่ต้องหมุนโชว์ใบมิ้นท์หน่อย
อ่า อ่าใบมิ้นนะครับใบมิ้นครับอ่าใบมิ้นก็
โอเค
ชิมชิมให้ดู หอมนะครับอันนี้ไม่ต้องแปรงฟันครับอืมมันจะให้กลิ่นปากหอมสดชื่นนะครับอ่าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาดูพระเอกกันมันอยู่ยังไงครับพระเอกของเราวันนี้ก็คือผักลิ้นปี่ครับ นี่ครับ นี่คือต้นผักลิ้นปี่ครับที่เรายังไม่เด็ดมานะครับอันนี้ก็คือ มันจะเริ่มแก่แล้วครับเพราะว่าดอกมันเป็นสีชมพูแล้วครับดอกมัน
สีม่วง
มาดอกออกมาแล้วครับ ออกเป็นสีชมพูแล้ว นะครับเราก็จะเด็ดเอาเฉพาะที่ มันยัง ยังไม่แก่มากนะครับนี่อย่างนี้นะครับเรากินได้ครับเก็บเอานะครับอันนี้ก็ปล่อยมันไปครับให้มันเป็นออกดอก ออกดอกหล่นออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นต้นใหม่ให้เรากินนะครับมันก็อย่างนี้ครับอีกอีกต้นหนึ่งครับนี่ต้นนี้ครับเดี๋ยวต้นนี้เราก็จะ เด็ดให้ดูนะครับเด็ดอ่าเห็นไหมครับเราก็จะเก็บเอาประมาณนี้ครับ เอาไปล้างสักหน่อยมันจะมีขนหน่อยนะครับมันจะ เดี๋ยวจะบอกว่ารสชาติเป็นยังไงครับตอนนี้เราเก็บก่อนอ่าเก็บก่อนนะครับเก็บก่อนครับเก็บก่อน ไปนะครับเพราะมันเป็นผักที่เกิดเองตามธรรมชาตินะครับตามธรรมชาติอันนี้ไม่ได้ปลูกนะครับบางคนก็บอกว่ามันคือหญ้านะครับมันคือหญ้ากินได้ยี่ห้อเพิ่นว่า กินได้ครับกินได้เดี๋ยวจะสาธิตการกินวันนี้จะไปกินแก้มกับจิ้ม ซอยจุนะครับเพราะว่าซื้อซอยจุเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะ เดี๋ยวตอนกินก็จะทำให้ดูนะครับจะทำให้ดูเอาเก็บก่อนช่วงนี้ นะครับเก็บเท่านี้ น่าจะพอแล้วเพราะว่าน่าจะผมกินคนเดียวนะครับอ่าเก็บมาแล้วได้ฝั่งนี้ครับเดี๋ยวเราไปล้างให้สะอาด นะครับล้างเอาเอาดินเอาเนี้ยออกนะครับเดี๋ยวมื้อแลงก็จะได้กินแก้มกับ ซอยจุขมๆเนาะ อ้าวเดี๋ยวค่อยติดตาม ตอนกินเนาะเอ้ยเดี๋ยวจะไปเบิ่งตอนกินเลยอ้าวโอเคตอนนี้เก็บเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะไปล้างกับกินครับโอเคเดี๋ยวรอไปกินกันไปไปกินกันเลย ก็เลยมาล้างก็มาล้างครับมาล้างออกเนาะล้างผักลิ้นปี่เขาก่อน เห็นป่ะ ล้างให้ดีล้างเอาเอาดินทรายออกแต่มันสีหัดเด้เขาบ่ล้างเนาะครับล้าง ล้างสั้นออกดีๆครับ เปิดน้ำพันพันจวกจวก
อะไรลูก
อ่าล้างเสร็จแล้วก็เอาเอาวางใส่จานครับเอาวางใส่จานรอ
ครับรอก่อนลูกโอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
รอ รอทำเป็นผักนะครับ อ่ารอทำเป็นผักนะครับ
โจโจโจ รับรองว่าผิดนรก ไม่เห็นแผล
อ๋อมาครับเนี่ย หลังจากเก็บมาล่างมา ล้างเรียบร้อยกินครับบัด มื้อนี้กินครับ เมนูเนื้อครับ นี่ซอยจุ เดี๋ยวเห็นบ่ซอยจุลูกก็มักได้หลานก็มัก ซอยจุแก้วขมๆครับ เอาเนี่ยใส่ปากอืมแล้วก็ผักลิ้นปี่ตามครับอ๋อ ได้ครับ กินได้ผักลิ้นปี่ รสชาติออกมันๆจังหน่อย
ไปยินได้ออก
น้อง
มัน
รายการ
อินแม่ถ่ายคลิปอยู่ลูก
หอมๆ อืมครับเอากินในเบื้องละเอากินในเบื้องคำหนึ่งเอาเอาบอกไง
กวนแม่
เวียไม่ชินได้กิน
เดี๋ยวตากล้องจะไม่ได้กินข้าวเนาะ
ไม่ชินไม่ชินได้ดู ไม่ชินได้ไปดูนักล่าวันหยุดไหม
โอ้ยบังกล้องเต็มเต็ม
ครับ แล้วก็ อืมเนี่ยตุ้ย ยาเผ็ด สุดยอดครับ
จริงแม่ง
มากวน
มาเลยครับเอาเลยครับกินอีกคำหนึ่ง
ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าคุณนนท์จะพาไปล่าอะไรแล้วเจอกันบ๊ายบาย ว่าว่าจะจบคลิปแล้วนะคะเจอ เจ้าของผัก เพราะฉะนั้นจะกินสดก็ยังไงคะคุณนนท์
ว้าย
ละของแท้
เป็นกินสดกระล่างอยู่ดีครับอันนี้ของแท้ครับปลอดสารพิษครับ มีที่มีจุดใดครับตัวหนึ่ง
มีชื่อเสีย
ครับมีจุดใดครับอันนี้เขาเด็ดออกครับเด็ดออกเขากินอันอื่นอ่ามครับเด็ดออกมีจุดใดครับ เอาบ้างไป เอา สำหรับคลิปนี้ เราก็อยู่กับพาเข้านะครับอ่ารอติดตามต่อไปว่า นักล่าวันหยุด WeekendHunters ในคลิปหน้าเราจะพาไปล่าอะไรครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ